มาเด้อมากินข้าว ผู้แขก กินข้าวบ่ โอ้พริกคืออะไร
เอาแวะกินข้าวเวียนน้ำเพิ่นก่อน
มาเด้อจ้า เศร้าเศร้า เศร้าซีเศร้าหาก็ว่าไป
20บ่
เศร้าจ้าเศร้าจ้า
ถ้ากินสิพาไปเบิ่งเขาจับปลา
เศร้าครับพูนี่จ้าจ้า ผักเต็มถาด
เอา สวดระวังแต่มันสิกระเด็นเข้าตา มันค่าแว่นไข่อยู่ได้กันมันหลอดแว่นเข้าไปนี่ไว้แต่ว่าบ่ได้
ขนาดใส่ บ่ใส่ไปกัน ใส่ไปกับบ่รอด
อันนี้เป็นแว่นกล้องแสงหรือสายตา สายตา
กลืนน้ำลายน้ำเลยว่ะ
ผักหลายๆลุงต๊อกสุขภาพดีอยู่กินผักเยอะๆ
แต่บ่ายสองบ่ายสามก่อนไป แสบคัก มับเบา
แตงโป๊ะ
อันนี้คือน้ำปลาแดก เครื่องเคียงมัน ผักไข่แงะผักแขน ผักขา ปรุงผักกะหล่ำ ผักเขือ
ทานไว้เดียว
ผักใส่
ก็เป็นกรอบ
มะละขี่ไก่ ขี่นก ขี่นกให้ในที่เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บขอบคุณครับสวัสดีครับ หน้าที่เคืองพ่อ เจ๊ตุ่มจะป้าไว้มึง
ยังสีอยู่แล้วแล้ว ต้องถือด่าก่อนจักหน่อย
หมวกเสียอันนึงยังว่าโอ้
แซ่บหลายบ่บอกกับพี่กับน้องเด้อเนาะ
พี่น้องเขาลืม แซ่บหลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยค่ะ